สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเตยจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ใหม่ของคุณแม่ริรินะริอาน่านะ เป็น Cream Bronzer นะคะ แล้วก็เป็น Cream Blush นะคะ นี่แพ็กเกจเป็นอย่างนี้นะ เมื่อกี้เพิ่งแกะกล่องออกมาเนาะ โอเค เดี๋ยวจะมาเริ่มต้นรีวิวตัวที่เป็น Cream Bronzer ก่อนนะคะ Cream Bronzer เนี่ยเขามีทั้งหมด เจ็ด สีนะ นี่เตยมีจดโน้ตเอาไว้นะคะ คือสีแรกคือสี Macchiato ก็คือจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนสุดนะ ไปทางไปโทน warm แล้วก็อันที่สองก็คือจะเป็นสี Amber นะ จะเป็นสีแบบสีแบบ taupe ๆเทาๆเลยนะคะ แล้วก็สีที่สามนะ ชื่อสี Teddy Teddy นี่จะเป็นน้ำตาลอ่อนแบบไปในทาง cool tone นะ ไอ้สามสีนี้จะเป็นสีที่อ่อนที่สุดนะ แล้วก็สีที่เตยเลือกมาก็คือสี Butta Biscuit นะ ก็คือเป็นสีน้ำตาลกลางๆนะ แบบ อยู่โทนแบบกลางๆอ่ะ เนี่ยเป็นสีนี้นะคะ แล้วก็สีที่ห้านะคะ ชื่อ Honey Glaze นะ เป็นน้ำตาลที่สองนะในโทน warm นะคะ แล้วก็สีที่หกก็คือเป็นสีช็อกโกแลตนะ เป็นสีน้ำตาลเข้ม cool tone นะคะ สีที่เจ็ดสีสุดท้ายนะคะ เป็น Toffee Tease นะ เป็นสีน้ำตาลเข้มเกือบดำเลยนะคะ แล้วก็คำเคลมของเอ่อเอ่อ Cheek Out Freestyle Cream Bronzer เนี่ยนะ เขาบอกว่า light as air นะ ก็คือเบาเหมือนอากาศนะ non greasy cream bronzer คือไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ buildable ก็คือสามารถเพิ่มได้เนาะ effortless melt into a skin นะคะ คือไม่ต้องใช้ความพยายามอ่ะ มันก็เนียนไปกับผิวเนอะ natural look ก็คือให้ลุคที่เป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีสีเจ็ดสีนะ คือ for all skin tone นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเนาะเตยได้มาตอนที่ Sephora มันลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ เหลือ เก้าร้อยหกสิบ นะคะ ค่ะ ไซส์ขนาด หกจุดสองสาม กรัมนะคะ ยี่จุดสองสอง ออนซ์นะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ Cream Blush นะ อันเล็กมากเลยอะลองเทียบดูนะ กับ bronzer อะดูดิ อันเล็กแค่นี้เอง เดี๋ยวจะเปิดแพนข้างในให้ดูนะ คือแบบ เอ๊ะ ทำไมมันเล็กจังอะไรอย่างงี้ ได้ตอนได้มาก็แบบเล็กมากจริงๆ แต่คือราคามันก็ต่างกันนะ ส่วน A Cream Blush นะคะ เขาจะมีทั้งหมด สิบ เฉดสีนะ สิบ เฉดสี เอ่อ มีสี Petal Popping นะคะ เป็นสีชมพูพีช สี Rose Latte นะคะ เป็นแบบแดงน้ำตาลตุ่นๆเนาะ สี Crush on Cupid เป็นสีชมพูสดสว่างๆ แล้วก็มี Fuego Flush เป็นส้มๆเหลืองๆ อันนี้จะมี shimmer เนาะ สีที่ห้าก็จะเป็นสี Bikini Martini เป็นชมพูแบบบาร์บี้นะคะ ส่วนสีที่หกก็คือเป็นสี Strawberry Drip นะที่เตยเลือกมา เป็นสีชมพูแดง สดๆ แล้วก็มีสีที่เจ็ดนะคะ เป็นสี Summer Wine นะ เป็นชมพูแดงกะปินะคะ ตุ่นๆ แล้วก็มีสีที่แปดก็คือ Cool Berry นะคะ เป็นสีชมพูกะปิตุ่นๆนะ ออกไปทาง cool tone นะ แล้วก็สีที่เก้าคือ Drama Class นะ เป็นสีม่วงแบบ ม่วงแบบอ่อนๆนะ แต่ว่าพอเตยเคยดูพวกรีวิวที่แบบฝรั่งเขารีวิวทั้งครบทั้งสิบสีนะ ถ้าออกมามันไม่ได้เป็นสีม่วงนะ มันเป็นสีชมพูอมม่วงไปทาง cool tone นะ ส่วนสีสุดท้ายคือ Daiquiri Dip นะคะ เป็นสีแดงสดนะ อันนี้นะคะ น้องคนนี้ราคา แปดร้อย บาทนะ แปดร้อย บาทตอนนั้นได้ลดได้ราคาลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ หกร้อยสี่สิบ นะคะ เอ่อ อันนี้จะขนาด สาม กรัมนะ คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ออนนะ ถ้าเทียบกับไอ้ bronzer นะ ขนาดลดไปมากกว่าครึ่งอ่ะ เกินครึ่งนะ ดิ แต่ราคาก็แรงเอาเรื่องอยู่นะคะ เดี๋ยว ต่อไปก็จะมาทาให้ดูนะว่าใช้น้องเขาแล้วเป็นยังไงบ้างนะ คือคำเคลมของ เอ่อ bronzer กับครีมเนี่ย คือเขาเคลมมาเหมือนกันเลยนะ non greasy formula light as air อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือคล้ายๆกันเนาะ งั้นเดี๋ยวเราไปดู tutorial เลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยววันนี้เตยทา Fenty Beauty เป็นไฮไลท์ไปแล้วนะคะ ชื่อสี Starstruck นะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นที่ ตัว bronzer นะคะ bronzer Butter Biscuit นะ นี่ยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะ เดี๋ยวเตยจะใช้กับแปรง Morphe อี ห้าสิบเอ็ด นะคะ จะเป็นหัวแบบตัดๆอย่างนี้เนาะ อย่างนี้เลยนะ แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ นี่มาแนวแบบสายฝอเนาะ ครีมของ Fenty Beauty มันเกลี่ยง่ายดีนะ ตอนแรกนึกว่าแบบผลิตภัณฑ์ครีมจะใช้ยาก โอเค ทำอีกข้างหนึ่งนะคะ มันเกลี่ยง่ายมากเลยอะทุกคน เออ แล้วมันก็เป็นสีที่แบบกลางๆเนาะ คือเตยก็ไม่ได้ไปทางสายฝอมากนะจนหน้ามาบรอนซ์มากอะไรเงี้ยก็ไม่ถึงขนาดนั้นที่เตยเลือกมาสีเนี้ยเพราะว่ามันใช้ได้ทั้งเป็น bronzer แล้วก็มา shading ด้วยก็ได้นะคะ เอาประมาณนี้เนาะต่อด้วย brush นะคะ brush สี Strawberry Drip นะ เตยจะใช้คู่กับ Real Technique เป็น Buffing Brush นะคะ ทำแบบนี้ นี้ โอ้ยสีแบบน่ารักมาก คาวาอี้สุดๆ ดูดิ คือตอนเนี้ยเหมือนแบบเตยอะมาบ้าพวกแบบครีม product นะ เพราะว่าแบบ มันดูฉ่ำกว่า แต่ในความฉ่ำนั้นก็คือช่วง T-zone ก็ต้องอัดแป้งเข้าไปด้วยนะ เพราะว่า ไม่งั้นหน้ามันเอาไม่อยู่ โอ้ยสีนี้น่ารักมากเลยอะดูดิ เดี๋ยวจะทำแบบ ผิวแบบฝรั่งบ่มแดด จมูกแดงๆอะไรอย่างนี้นะ นี่ อุ้ยน่ารักมาก แล้วแบบ ทาแล้วมันฉ่ำๆนะเดี๋ยวลองจับๆดูหน่อยนะว่ามันเหนียวไหม มันก็มีความหนึบๆอยู่นะ ถ้าใครแบบ คิดว่าหน้ามันมากๆจะต้องแบบตบแป้งทับนิดนึงนะเบาๆ แต่สำหรับเตยเตยว่า โอเคนะ เตยคือเตยไม่ไม่ทาแป้งก็ได้ ทาแค่ตรงช่วงทีโซนก็ได้นะคะ นี่ทาเสร็จแล้วนะคะ ทั้งสองตัวเนาะสองตัวนี้ ยังไงบ้าง เตยว่าหน้ามัน มันฉ่ำดีเนาะ แล้วก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร พวกบางทีพวกครีม product อ่ะมันจะทำให้หน้ามันเห็นพวกรูขุมขนหรืออะไรอย่างเงี้ย พอทาไปแล้วบางทีมันบางอันมันจะทำให้รองพื้นมันแบบมันลอย หรือแบบบางทีมันก็จะทำให้รองพื้นแล้วมันเป็นเป็นคลื่นๆนะ แต่อันเนี้ยไม่เป็นเลยอ่ะ ดีมาก ดูสิ สวย ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปตามซื้อของคุณแม่ริรินะคะ ซื้อได้ที่เซฟโฟร่านะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้เตยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ